เรามาถึงแล้ว นั่นคือสถาบันซวนหลง นั่นคือสถาบันซวนหลง เยี่ยมมาก ในที่สุดเราก็มาถึง เฮ้อ พวกอกตัญญู นับจากนี้ไปเราจะแยกทางกัน เมื่อก้าวผ่านประตูบานนี้ไป เราจะเป็นศัตรูกัน ใช่แล้ว แม้ว่าการพูดเช่นนี้อาจจะไม่สมเหตุสมผล แต่เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะไม่อ่อนข้อให้แน่ ข้าเองก็เช่นกัน ตลอดทางมานี้ได้รับความกรุณาจากคุณชายจัว บุญคุณยิ่งใหญ่ขนาดนี้ หรันหัวจะจดจำไว้ไปตลอดชีวิต ไม่ต้องมากพิธี เราแค่เดินทางตามทางของตัวเอง ส่วนเจ้าก็แค่ตามมาก็เท่านั้น ไม่มีอะไรใหญ่โต ปากแข็งจริงๆ แต่ก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี นี่มันคนปากอย่างใจอย่างชัดๆ คุณชายจัว ในการประลองมังกรคู่ ท่านจะยอมอ่อนข้อให้พวกเราหรือไม่ ฮึฮึฮึเจ้าคิดว่าอย่างไรเล่า อย่าเลย ข้าขอร้องอย่ายิ้มให้ข้าเลยนะ ไม่อย่างนั้นข้าคงซวยแน่ ตอนนี้ทั้งสองนิกายใครไม่รู้บ้างว่า ถ้าท่านยิ้มให้ใคร นั่นก็หมายความว่าท่านจะลงมือกับคนผู้นั้น ข้าไม่อยากเป็นเป้าหมายของท่านเลย ช่างน่ากลัวจริงๆ ฮ่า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  กลุ่มเด็กสาวนี่ไม่เลวเลย อย่างน้อยก็รู้จักกล่าวขอบคุณ ไม่เหมือนกับตาเฒ่าจากนิกายฉวนเทียน ฮึ ช่างไร้ค่า ใช่แล้วนิกายฉวนเทียนเต็มไปด้วยความเสแสร้ง แต่ผู้หญิงในนิกายนี้กลับดีพร้อม เอาละจัดแถวให้เรียบร้อย เพิ่มความเร็ว เคลื่อนขบวนไปยังสถาบันซวนหลงให้เร็วที่สุด เมื่อไปถึงที่นั่นพวกเจ้าก็จะได้รับอิสรภาพแล้ว ขอรับ ดูเหมือนพวกเขาเองก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองปรับตัวเข้ากับร่างกายนี้ไปแล้ว ถ้าพิษถูกถอนออก พลังบ่มเพาะของพวกเขา พวกเจ้าเป็นใครกัน จงแจ้งชื่อแซ่มาเสีย หนึ่งในสามนิกายที่ปกป้องจักรวรรดิเทียนวี นิกายโม่ซื่อ ขอเข้าร่วมการประลองมังกรคู่ ขอให้สองผู้อาวุโสโปรดเปิดทาง ผู้ฝึกยุทธระดับไร้ตัวตนขั้นสี่สองคน ระดับไร้ตัวตนขั้นห้าหนึ่งคน ระดับแดนเทพขั้นสองสามคน และขั้นที่สามหนึ่งคน ระดับสวรรค์ลึกลับขั้นห้าสองคน อีกสองคนอยู่ขั้นที่แปด และมีอีกสองคนที่อยู่แค่ขั้นที่เก้า ไม่น่าเชื่อเลยว่า ทั้งสองคนนี้แค่ใช้พลังก็สามารถระบุระดับการบ่มเพาะของทุกคนได้หมด เปิดประตูปล่อยให้ผ่านไปได้ โอ้ ที่แท้สถาบันซวนหลงที่แท้จริงก็ซ่อนอยู่ในค่ายกลนี่เอง ข้าขอถามพวกเจ้าหน่อยเถอะ พวกเจ้าได้กินโอสถคนตายเข้าไปหรือไม่ หืม เจ้ารู้ได้ยังไงกัน ดูเหมือนว่านิกายโม่ซื่อจะทุ่มสุดตัวในครั้งนี้ คงมีแผนการใหญ่อยู่เป็นแน่ การใช้โอสถคนตาย ฝึกฝนศิษย์แม้ว่าจะได้ผลดี แต่ก็สิ้นเปลืองอย่างมาก แม้แต่สามนิกายขั้นสูง ก็ยังไม่กล้าลองใช้กันเลยง่ายๆ เฮ้อ อะไรกันเล่า ก็แค่โอสถระดับเจ็ดเท่านั้นเอง ระดับเจ็ดเหรอ ดูท่าแล้ว คนที่คิดแผนการนี้คงจะไม่ใช่เจ้าสินะ หากเจ้าจะใช้พิษสังหารคน เม็ดยาระดับเจ็ดก็นับว่าเพียงพอแล้ว แต่ตัวยาถอนพิษนั้นต้องเป็นระดับสิบขึ้นไป แล้วอย่างไรเล่า นิกายของข้ามีเศรษฐีอยู่ทั้งคน ดูเหมือนว่านิกายโม่ซื่อจะร่ำรวยจริงๆ แม้แต่สามนิกายขั้นสูงก็ยังไม่กล้าใช้โอสถระดับนี้ง่ายๆ แต่พวกเขากลับใช้มันโดยแทบไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่รู้ว่ามีใครที่อยู่เบื้องหลังพวกเขา หรือว่าจะไปเจอแหล่งหินวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เข้าเสียแล้ว <laughs> ถ้าพวกเขาพบจริงๆ แล้วจะมาที่นี่ด้วยเหตุใดเล่า เอาละขุมกำลังของทั้งเก้านิกายก็มาครบกันแล้ว พวกเราก็ควรเข้าไปได้แล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านมังงะพ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่หกร้อยห้าสิบสาม ตอนนี้พากย์เป็นตอนแรกนะครับ พอดีว่าจะพากย์ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งก็ยาวเกิน ก็เลยเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย เป็นภาคงานประลองมังกรคู่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ